อยากหลับง่ายเหมือนตอนทำงาน ฉีกกินก่อนนอนอร่อยเพลิน หลับสบาย ยันเช้า BLE Better Sight นวัตกรรมอาหารเสริมที่ดีที่สุดที่ช่วยบำรุงดวงตา และทำให้สมองผ่อนคลายที่สุดในยามหลับ ผ่านกระบวนการผลิตที่มีความปลอดภัยสูง จากโรงงานที่ได้มาตรฐานจากเกาหลีและในระดับโลก โดยผ่านการรับรองจากมาตรฐานสากลอย่าง HACCP หรือ HACCP กาบา เป็นหนึ่งในสารสื่อประสาทในสมอง ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดในสมอง ช่วยบรรเทาอาการเครียด เพิ่มความจำ ช่วยทำให้การนอนของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น แอล-ทีนีน กรดอะมิโนที่สามารถค้นพบได้ตามธรรมชาติ ช่วยทำให้ระบบประสาทและสมองผ่อนคลาย ลดความเครียดทำให้จิตใจสงบ สดชื่นกระปรี้กระเปร่าในยามตื่น กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่พบบ่อยเวลาที่มีความสุข หรือขณะที่ร่างกายอยู่ในช่วงของการผ่อนคลาย ทาร์ตเชอร์รี่ อุดมไปด้วยเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนช่วยควบคุมการนอนหลับ ทำหน้าที่ปรับกลไกการหลับการตื่นให้เป็นปกติ ทำให้เรารู้สึกง่วงนอน ช่วยให้เราเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลา ช่วยให้ระบบการทำงานอื่นๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Bilberry Extract อุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่พืชสร้างขึ้นป้องกันตัวเองจากรังสี ยู วี และไวรัส เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจอประสาทตาและรูม่านตา ลดอาการตาแห้ง ตาล้า เมื่อใช้สายตาเป็นเวลานาน ช่วยให้การมองเห็นคมชัดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน Grape Seed Extract หรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ประกอบไปด้วยโปรแอนโทไซยาไนดิน เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ ที่ประกอบเป็นผนังหลอดเลือด โดยการซึมผ่านของเส้นเลือดฝอย เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของหลอดเลือดแดงที่กระจายอยู่ในเรตินาหรือรูม่านตา และยังมีประสิทธิภาพสำหรับโรคต่างๆ เช่น ต้อกระจก ตาบอดกลางคืน และแสงสะท้อน การันตีการพักผ่อนด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอน ไม่ว่าจะสะดุ้งตื่นกลางคืนบ่อย หรือว่าหลับไม่สนิท หลับไม่เป็นเวลา หรือว่ามีปัญหาเรื่องดวงตา
ไอเราก็อายุมันเยอะขึ้น มันก็ทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่พอ สายตามันก็พร่ามัว แต่การนอนไม่หลับเนี่ยเป็นมาก
ก็ไปเจอตัวเนี้ย BLE Balance E ตัวเนี้ยเราซื้อมาลองหนึ่งกล่อง ก็หลังจากที่กินไปได้เจ็ดวันเนี่ย
รู้สึกว่าสมองไบรท์ขึ้น รู้สึกว่าความจำดีขึ้นมาก กลางคืนก็ไม่ตื่นบ่อย หลับสนิทยาวถึงเช้า
พี่กินมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกมองชัดขึ้นไบรท์ขึ้นแล้วหลับสนิทนอนแบบตื่นขึ้นมาสดชื่น ไม่ปวดหัวไม่มึนหัวไม่แสบตา มันดีจริงๆนะ เพราะว่ามันรู้สึกได้จากตัวเองเลยว่ามันผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.ผ่อนคลายสมองบำรุงดวงตา หนึ่งกล่อง สามสิบ ซอง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนรักสุขภาพ ซื้อ สาม กล่องวันนี้แถมฟรี หนึ่ง กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง